สบายดีมือนี้ก็มาอยู่กับ Tn Game โทรศัพท์อีกตามเคยมื่อวนี้คอยจะพามาสอนดาวน์โหลดเกมดาคอลบอลแซ่หลายคนก็นอาจจะูาจักเกมนี้ได้เป็นอย่างดีเนาะสำหรับลิงก์เกมนี้ก็คอยจะได้เปานปว้อยู่ลุ่มคลิปวิดีโอคือเก่าเนาะก่อนจะไปหับสมคลิปนี้ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คอยค,คิดหนาอ,อีกต่อไปถ้ากดไลค์กดแชร์แล้วเอาก็มาเบิ่งวิธีการดาวโหลดกันได้เลยเมื่อเรากดเข้าม,มาก็จะอยู่ในหน้านี้เลยเนาะแล้วเฮ้เราสังเกตว่าจะมีปุ่มสีมส้มๆเลยเนาะเดี๋ยวมันเขียนขึ้นมาว่าให้ดาวโหลดเนะาะคอยจะเปลี่ยนเป็นหมน เดสก์ท็อปเนาะมันจังสบายมันง่ายนะการดิ่นของเพราเนาะชิเลื่อนลงมาเนาะก็คือตัวเก่าเนาะถ้ามันหนับถอยหลังเนาะมันก็จะเป็นหน้าเก่าเมื่อกีน้นนะี่แหละเนาะต่างแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นโหมดเดสก์ท็อปไปเลยเนาะให้เฮาสังเกตบ้างว่ามันจะมีปุ่มสีส้มๆนี่เนาะใช้เฮาจิ้มเข้าไปในการดาวน์โหลดเฮาก็จิ้มเข้าไปดาวน์โหลดเลยเนาะ เมื่อเขากดเข้ามาเนาะเขาจะเห็นกําลังดาวน์โหลดหนึ่งไฟล์เนาะและให้เขาจิ้มเข้าไปที่รายละเอียดเนาะ mm hmm. เขาจะสังเกตเห็นว่ามันกําลังโหลดเนาะเขาก็ถ่ายจนมันติดตั้งจนสําเร็จเนาะ mm hmm. สำหรับค่อยดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะ mm hmm. ค่อยกระิบบาดาวน์โหลดอีก mm hmm. เมื่อเฮาดาวน์โหลดตัวเกมเป็นทียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วให้เฮ้ามาเข้าแอปโตล้านเกมีนเนาะแอป P P S P P เนี่เนาะใช้ TP, ไวลินเกมเฮาก็ก,กดจิ้มเข้าไปเลยเนาะเมืเ่อเฮากดเข้ามามันก็จอยู่ในหน้านี้เลยเนาะสำหรับของข่อยมันจะเห็นตัวเกมเล่นขึ้นมาเลยเนาะลากรนบอลแชทเนาะเพราะว่าข่อยได้โหลดมาติดตั้งไว้แล้วเนาะและไพ่ที่ว่ายังบ่เคยเบิ่งคลิปเก่าของข่อยเนะาะวิธี ติดตั้งเกมนี้ในแอปตัวนี้เนาะและให้ยอดกัขึ้นไปเบิง่งตัวคอยลงเกม God of War เนาะมันจะมีสอนวิธีติดตั้งตัวนี้เนาะโดยที่เราบร่ไแตไฟลนะกดเข้าไปในตัวเกมเลยเนาะเมกดเข้ามาก็สิลินได้ตามปกติเลยเนาะบอกกระตุกโบล็ก เรื่อมาเที่ยวโบ้แห้งแลมโบ้สูงเนาะสมาร์ลินได้เกมนเนะาะคูนเนข้ามาเลยเนะาะม,มาอยู่หน้านี้กระชายเฮาสตาร์ทเนาะกดสตาร์ทเข้าไปคูนเข้าไปสำรับนี้คอยลุงเซียบไว้แล้วเด้อ คอนชิคอาลินในโหมดฟีสไต์เบ่งก่อน,นเนาะให้เขาเลือกตัวละครอันนี้ตัวที่สองนี่ใช่เขาเลือกผู้ช่วยเนาะถ้าใช้เป็น เป็นเบจิต้าเนาะคูปับตลอดการของคารครอสนี่เนาะคูนเข้าไปสำหรับคู่ตัวสูเนาะเอาเป็นเจ้ามันดูเอ้วนึไเนาะ เป็นดาบูล่าก็ได้แล้วเฮาเลือกด้านเนาะไปชิซุ่มมาเลยเนาะแล้วเขามาเนาะแต่นี้เม็นเพเอกของเฮาเนาะซีเหลี่ยม ตีเนาะเอลแม่นเบ่งพลัง <Yeah. S 1> นี่เนาะ <Yeah. S 1> แปลงล้างแม่น <Yeah. S 1> กดตัวนี้เนาะตัวเครื่องกลางไงเนาะตัวซีเล็กนี่เนาะ <Yeah. S 1> สกูร์ซิยาเนาะคันหนึ่ง <Yeah. S 1> สกูร์ซิยาคันสอง <Yeah. S 1> สกูรซิยาคันสามเนะ <Yeah. S 1> ญญา,าเนะ คันนี้เนาะฮาชิวาบตามที่เขาจะวาบได้เลยเนาะตัวหายตัวนี้ตัวเนื่องเลยสำหรับไซส์พลังขึ้นเต้าเนาะกดเบ่งพลังกดสามเหลี่ยมจึงไว้เนาะ สำหรับทิดหน้าคอยชิมมาซอนการตีต้วเนี้อเนาะหรือว่าคอมโบเนะาะพร้อมทั้งพิวซันเนาะแล้วก็ทิหยกตัวอย่างใหไเบิ่งเนาะแบบนี้เลยเนาะหรือว่าแบบนี้เนะาบบนเนะ สำหรับคลิปนี้คอยกันที่มีแต่แมนี้เนาะว่าผู้ใดยังมีความคิดเห็นอะไรกับคลิปนี้เนาะก็สามารถกดคอมเมนต์ใต้ลุมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะ